Three, two, one.
กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมช่องลุงเกียรติ Channel ครับ วันนี้ช่องลุงเกียรติ Channel ก็ขอต้อนรับสู่รายการคุยให้ฟังกับลุงเกียรติ Channel ครับ เกือบหวิดปะทะกันนะครับ โอ้โห วันนี้ก็นำข่าวการปะทะกันระหว่างกองกำลังนะครับ ของเขมรนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยทหารตำรวจ และก็ผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับ ซึ่งมีนามว่าพลตรีเนียวงนะครับ ก็นำกำลังขึ้นมาปราสาทตาเมือนธมนะครับ ซึ่งเป็นประเด็นให้เราได้รับทราบรับรู้กันอยู่ในระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังหาข้อสรุปเคลียร์กันไม่ได้ครับ เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าพลตรีเนี้ยวงเนี่ยครับ ก็ได้ขึ้นมาปราสาทตาเมือนธม พร้อมด้วยกลุ่มแม่บ้าน และก็พลเรือนนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า คนพร้อมด้วยกำลังตำรวจและทหารนะครับ ยกกำลังขึ้นมาบนปราสาทตาเมือนธมนะครับ ก็มาสั่งให้ทหารนะครับ ที่กำลังรักษาเขตแดนนะครับ ซึ่งเป็นทหารไทยนะครับห้ามขึ้นไปบนปราสาทตาเมือนธมว่างั้นตามข่าว ซึ่งในด้านการปฏิบัติแล้วเราก็เป็นที่ทราบดีแล้วว่าปราสาทตาเมือนธมนั้นก็เป็นการแบ่งกันชัดเจนระหว่างเขมรและไทยนะครับ ว่าใครอยู่อยู่อยู่ตรงไหนอยู่ยังไงนะครับ แต่ผู้นำรายนี้เขาก็สั่งห้ามให้กองกำลังไทยไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารหรืออะไรก็แล้วแต่ห้ามเข้าไปเหยียบถ้าถ้าไม่ขัดขืนก็จะมีการยิงก็ต้องยิงเนาะตามที่เราพอได้ทราบข่าวมา อันนี้เรื่องการร้องเพลงชาติเนี่ยครับการร้องเพลงชาติมันก็เป็นกฎเป็นกติกาตามมารยาทของประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกันเนาะพรมแดนที่มันอยู่ใกล้กันเขาก็ชัดเจนแล้วฝั่งของคุณฝั่งของฉันอ่ามันก็มีการแบ่งกันชัดเจนอยู่แล้วไอ้คุณจะมาร้องอ่าเพลงชาติเนี่ยมันมันก็ทำไม่ได้นะครับ เป็นการละเมิดอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านนะครับเขาอาจจะเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าเขาตั้งใจมายั่วยุมากลั่นแกล้งยั่วยุของเราก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ซึ่งการเที่ยวนี่ทางทหารเขาก็ให้ประชาชนชาวกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยขึ้นมาเที่ยวได้นะครับ ขึ้นมาท่องเที่ยวพักผ่อนอะไรก็ได้ปกตินะครับ แต่การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อย่างการร้องเพลงชาติของกัมพูชาของเขมรเนี่ยครับในดินแดนของไทยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ซึ่งทหารไทยเราก็มีการเจรจาครับก็ถือว่าทหารไทยของเราก็มีวุฒิภาวะนะมีความอดกลั้นนะครับ ก็มีการเจรจาว่า เราคงจะออกไปไม่ได้เพราะว่านี่เป็นดินแดนของไทยก็ทำถูกแล้วนะครับ กองกำลังทหารของเราก็ทำถูกแล้วนะครับถือว่าปรบมือ ขอแสดงความ ดีใจด้วยที่ท่านปกป้อง ปกปักรักษาอธิปไตยของประเทศนะครับทั้งที่เป็นข่าวในคลิปที่ทหารไทยหรือทางฝ่ายไทยเราได้ถ่ายไปลงในโซเชียลให้เราได้ดูได้เห็นนะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นร้อนอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่กำลังระอุอยู่นะครับ ทางพรมแดนเราก็เดี๋ยวนี้ก็มีการ สั่งตรึงกำลังนะครับถ้าไม่พูดกันไม่รู้เรื่องก็คงจะต้องได้เอากันสักตั้งเนาะอันนี้เราก็สืบเสาะแล้วก็เอาข่าวคุยข่าวเอามาเล่าให้ฟังนะครับคือลุงเกียรติก็ไปเห็นว่ามันไม่เหมาะไม่สมไม่ควรแล้วก็ออก เป็นคลิปมา คุยให้บรรดาเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เปิดเครื่องรับชม ทางช่องลุงเกียรติชาแนลนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็จะต้องคืบหน้าจะมีประเด็นอื่นๆหลักๆที่จะเข้ามา ผสมปนเปกันนะครับ เรื่องของชายแดนเรื่องของพรมแดน หลังๆมารู้สึกว่าจะหลายเหตุการณ์นะครับ รุมเร้าเข้ามาทางให้ทางกองกำลังของเราก็ต้องไปตึงกำลังทางชายแดนนะครับไงก็ขอเป็นกำลังใจให้บรรดา เรา ทหารหาญนะครับที่ปกป้องรักษาประเทศนะครับเป็นรั้วของชาตินะครับก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้าลุงเกียรติก็จะมานำเสนอข่าวทางด้าน ช่องลุงเกียรติชาแนล คุยให้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ